แบบนี้นะคะคุณผู้ชมเขาตั้งใจจะมาซ่อมรถแต่ดูทรงแล้วเนี่ยคิดว่ามอเตอร์ไซค์น้องน่าจะอยู่ไกลแต่ด้วยความที่น้องก็ขับขี่กันเร็วด้วยก็เลยพุ่งชนพี่เขาโอ้ได้รับบาดเจ็บผู้ปกครองก็ตกใจนะคะรีบพาน้องส่งโรงพยาบาลไป
อืม ครับ เออ
เนี่ยไปใกล้ไปไกลต้องบอกลูกบอกหลานหมวกกันน็อกต้องใส่นะลูก
ใช
แล้วอย่าซิ่งอย่าอ่ย่าใช้ความเร็วสูงมาก
เอออย่าซิ่งใช่แล้วก็คือขับให้มันชิดซ้ายเข้าไว้
เออ คือถ้าใช้ความเร็วจำกัดเนี่ยเวลาเกิดอะไรขึ้นเรายังมีเวลาตัดสินใจ
มันเบรกทันไง
อืม พอเร็วขนาดนี้คือไม่มีเวลาจริงๆอะนะฮะ อ่ะ เมื่อวานนี้ที่อาสมฤาษีเนรนะครับคุณผู้ชมเขามีการจัดพิธีครอบครูเศียรพ่อปู่ขึ้น ปรากฏว่าลูกศิษย์ลูกหา คนไหนก็ตามที่มีรอยสัก มีการสักยันต์โอ้โหบอกเลย ของขึ้นกันเป็นแถบๆเลยครับ
เจ้าแม่ ตรงยาเป็นครู
เจเล่ไลท์เฟรชชี่เพิ่มความอร่อยสามรสใหม่ ลิ้นจี่ องุ่น พีช มีเม็ด beads เคี้ยวสนุก รองท้อง หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศ
พลังความชุ่มชื้นจากไฮยาลูรอนเพื่อผมของคุณ L'Oreal Paris Elseve Hyaluron Moisture ด้วยไฮยาลูรอนช็อตเติมความชุ่มชื้นให้ผมทันที ผมชุ่มชื้นนาน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง นี่แหละผมเด้งสวยมีชีวิตชีวา Elseve Hyaluron Moisture จาก L'Oreal Paris เพราะเราคู่ควร
ดูนมเปรี้ยว ดูดัชมิลดีไลท์สูตรน้ำตาลน้อย ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ดูประโยชน์ดีๆ ดูดีไลท์
ผมบางแกร่งถึงแก่น จะกี่เคมีก็ไม่กลัวผมขาดร่วง จะกัดดัดยืดย้อมก็ไร้กังวลผมขาดร่วง ด้วย TRESemmé Hair Fall Control ที่มีเทคโนโลยี Bond Repair ช่วยลดผมขาดร่วงได้ถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ใหม่ TRESemmé Hair Fall Control
อร่อย เร็ว แรง แค่เปิดรหัสมาม่าครับ ก็รับเน็ตสองกิกจาก True ห้าจี ฟรีทันที พร้อมลุ้นโชคทองทุกสัปดาห์ รวมมูลค่ากว่าหนึ่งล้านสามแสนบาท หมดเขต ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก อร่อย แรง ทั่วไทย
ทำไมถึงเลือกใช้ไลฟ์ลี่จ๊ะ
เพราะยืดสองเท่า
ยืดสองเท่าเหรอ
ไลฟ์ลี่ยืดหยุ่นสองเท่า สวมเองง่าย แค่ดึงเบา
คล้ายใส่กางเกงใน ใส่เองได้ง่าย
ๆไลฟ์ลี่กางเกงซึมซับสบาย
เมืองไทย ของอร่อยเยอะ ขอแนะนำสก๊อตคอดี้พุงทลาย อร่อยดื่มง่ายได้ทั้งน้ำทั้งเนื้อ มีส่วนผสมของพุงทลาย ใหม่สก๊อตคอดี้
ขอให้เดือนแห่งความรักนี้ มีแต่ความโรแมนติก อิ่มเดี่ยวอิ่มคู่ก็ลดสูงสุด หกสิบเปอร์เซ็นต์ Grab Unlimited ใส่โค้ดลดรวม สองร้อยห้าสิบ บาท และส่งฟรี อินลดกับเมนูที่ชอบได้ทุกวันกับ Grab Food วันนี้ถึง ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ทะยานต่อให้โลกตาม New Isuzu D-Max Magic Eyes
ดูนมเปรี้ยว ดูดัชมิลดีไลท์สูตรน้ำตาลน้อย ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ดูประโยชน์ดีๆ ดูดีไลท์
สนับสนุนโดยเครื่องปรับอากาศ Carrier save ค่าไฟแค่ใช้แอร์ Carrier ปุ๋ยทิพย์ผลผลิตดีชีวิตดี ยาเป่าคอซาจินซีควาส่วนผลิตจากสมุนไพรธรรมชาติแก้แผลในปากและลิ้น
เจ็ดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีเชิญที่หน้าจอทีวีฮะก่อนจะไปส่องเชิญจ้องที่หน้าจอก่อนเหตุการณ์นี้ตามล่ากระบะใจสองสีใจสองสีแปลว่าอะไรเหมือนใจดีแต่จริงๆแล้วใจร้ายชนคุณป้าสองคน
อืม